นายปรมินทร์ ไตรทิพย์ เริ่มบรรจุเป็นข้าราชการครั้งแรกในตำแหน่งเจ้าพนักงานการเกษตร 2 หรือที่รู้จักกันดีคือเกษตรตำบล ที่สำนักงานเกษตรอำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2534 ต่อมาเมื่อปี 2536 ได้ย้ายติดตามภรรยาไปอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ โดยได้ทำงานที่สำนักงานเกษตรอำเภอบรรพตพิสัย และอำเภอลาดยาว ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นตามลำดับ ตั้งแต่เจ้าพนักงานการเกษตร 2 เป็นระดับ 3 4 5 6 และปรับเป็นตำแหน่งนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ รวมระยะเวลาการเป็นเกษตรตำบลทั้งสิ้น 25 ปี ต่อมาเมื่อปี 2559 ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นเกษตรอำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เป็นเวลา 2 ปี และย้ายไปเป็นเกษตรอำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี และเลื่อนขึ้นเป็นหัวหน้ากลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดอุทัยธานี ต่อมาในปี 2567 ได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมเยาวชนเกษตรอาเซียน จังหวัดกาญจนบุรี จนถึงวันเกษียณอายุราชการในปี 2568 รวมอายุราชการทั้งสิ้น 34 ปี ผลงานที่ประสบความสำเร็จมีมากมาย ในที่นี้ขอยกตัวอย่างผลงานที่ประทับใจ ได้แก่ เมื่อครั้งเป็นเกษตรตำบล เริ่มทำงานได้ไม่นาน ก็พบว่าเกษตรกรที่อำเภอน้ำโสม ส่วนใหญ่มีอาชีพปลูกฝ้าย ซึ่งถูกพ่อค้าคนกลางเอารัดเอาเปรียบในการรับซื้อผลผลิต จึงได้ดำเนินการจัดตลาดนัดขายผลผลิตฝ้าย โดยรวบรวมและนัดหมายเกษตรกรผู้จำหน่ายผลผลิตฝ้าย กับพ่อค้าผู้รับซื้อมาซื้อขายกันณตลาดกลาง ซึ่งสะดวกกันทั้งสองฝ่าย ทำให้ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม สามารถรวบรวมผลผลิตได้หลายร้อยตัน มูลค่าหลายล้านบาท เป็นผลงานแรกในชีวิตราชการที่มีความประทับใจมาก ตลอดระยะเวลาการทำงานเป็นนักส่งเสริมการเกษตร ได้ช่วยเหลือเกษตรกรมากมาย ได้แก่ ช่วยเหลือ แนะนำ เป็นวิทยากรให้ความรู้ในการทำการเกษตรทุกสาขา แก้ไขปัญหาจากการทำการเกษตร ได้ตรงกับความต้องการของเกษตรกร เมื่อเกิดน้ำท่วม ฝนแล้ง โรค แมลงศัตรูพืชระบาด ก็แก้ไขปัญหาได้ โดยใช้เทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ข้าวชุมชน กลุ่มพืชสมุนไพร และอื่นๆอีกมากมาย ได้ร่วมทำงาน ประสานงาน และกำกับดูแลการทำงาน ทั้งในระดับหมู่บ้าน ตำบล อำเภอ และภาพรวมระดับจังหวัด อีกทั้งยังส่งเสริมให้มีการจัดตั้งกลุ่มเกษตรกร จัดตั้งศูนย์บริการถ่ายทอด จนได้เลื่อนขึ้นดำรงตำแหน่งสุดท้ายคือ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมเยาวชนเกษตรอาเซียน จังหวัดกาญจนบุรี ได้ดำเนินการส่งเสริมงานเยาวชนเกษตร จัดฝึกอบรม สนับสนุนทีมวิทยากรกระบวนการกลุ่มยุวเกษตรกร ดำเนินโครงการแลกเปลี่ยนเยาวชนเกษตร ระหว่างกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับสภาการแลกเปลี่ยน หรือ JAEC ประเทศญี่ปุ่น โครงการโคอิบุจิ กับประเทศญี่ปุ่น เป็นต้น และได้เดินทางไปติดตามงานเยาวชนเกษตร โครงการ JAEC ที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีการปรับปรุงแก้ไขระบบการทำงานให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และดูแลปรับปรุงซ่อมแซมวัสดุ ครุภัณฑ์ภายในศูนย์ ตลอดจนเตรียมวางแผนจัดซื้อจัดจ้าง วัสดุ ครุภัณฑ์ไว้ในอนาคตอีกด้วย นับเป็นเกียรติยศ ความภาคภูมิใจ ความซาบซึ้งใจ ในชีวิตราชการ ตลอดระยะเวลา 34 ปี และเป็นเกียรติยศกับวงตระกูลไตรทิพย์ ซึ่งมีคุณพ่ออินตาไตรทิพย์ เป็นต้นแบบในอาชีพการรับราชการครู นับเป็นเจเนอเรชันที่ 1 และคุณพ่อได้มีบุตรธิดาจำนวน 10 คน ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นข้าราชการทั้งสิ้น โดยนายปรมินทร์ไตรทิพย์ ซึ่งเป็นบุตรคนที่ 10 คนสุดท้อง ก็ได้เจริญรอยตามคุณพ่อและพี่ๆในตระกูลไตรทิพย์ และได้ปิดตำนานการรับราชการของตระกูลไตรทิพย์ในเจเนอเรชันที่ 2 ปี 2568 นี้ อย่างสวยสดงดงามสมบูรณ์แบบ ขอขอบคุณค่ะ
ตลอดระยะเวลาการรับราชการของผม 34 ปี ผมได้รับความรู้ประสบการณ์ และได้รับโอกาสดีๆมากมาย มีทั้งความสุข ความทุกข์ และเรื่องราวที่ตื่นเต้น ที่จะต้องแก้ไขอยู่ตลอดเวลา และผมก็ผ่านมันไปด้วยดี นับเป็นความภาคภูมิใจในอาชีพรับราชการของผม ผมต้องขอขอบคุณท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา ตลอดจนครอบครัว ญาติพี่น้องที่ได้ให้กำลังใจผมด้วยดีเสมอมา จากนี้ต่อไปผมก็จะดำเนินชีวิตแบบเรียบง่าย ไม่ประมาท จะทำในสิ่งที่พึงปรารถนาตามที่ได้ตั้งใจไว้ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
จะเสกคาถาลงและนาก็ขอให้ชื่อก้อง อยู่ทั่วทุกวงการ อยากให้ต้อง ให้คนรักนานาเป็นขวัญใจชาวบ้าน ทั่วอีสานเมืองไทย